ศาลอาญายกคำร้องหลังไต่สวนไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวทนายษิทราปทิตตาภรรยาคดีฉ้อโกง จตุพรอุบลเลิศเศรษฐินีชาวไทยส่งตัวกลับเรือนจำทั้งคู่ เมื่อวันที่ 3 กรัมพ. 0.2568 ที่ศาลอาญาผู้พิพากษาออกนั่งบัลลังก์มีคำสั่งยกคำร้องไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายษิทราเบี้ยบังเกิดและนางปทิตตาเบี้ยบังเกิดภรรยาจำเลยคดีร่วมกับพวกฉ้อโกงและฟอกเงินน.ส.เสือ จตุพรอุบลเลิศหรือเจ๊อ้อยเศรษฐินีชาวไทยเคยถูกรางวัลยูโรมิลเลียนไมมิลเลียนเมื่อปี 2020 กว่า 157 ล้านยูโร หรือกว่า 5,700 ล้านบาทพนักงานอัยการคดีพิเศษยื่นฟ้องนายษิทรากับพว.รวม 7 คนต่อศาลอาญาเมื่อวันที่ 30 เมษายน 0.2568 คำสั่งยกคำร้องส่งผลให้นายษิทราและนางปทิตตาถูกคุมตัวส่งกลับเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและทัณฑสถานหญิงกลางทันหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาถูกคุมตัวมาไต่สวนคำร้องขอปล่อยชั่วคราว ศาลยกคำร้องไม่อนุญาตปล่อยตัวทนายษิทราภรรยาคดีฉ้อโกงเจ๊อ้อย วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 แชร์ศาลอาญายกคำร้องหลังไต่สวนไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวทนายษิทราปทิตตาภรรยาคดีฉ้อโกง จตุพรอุบลเลิศเศรษฐินีชาวไทยส่งตัวกลับเรือนจำทั้งคู่ เมื่อวันที่ 3 กรัมพ. 0.2568 ที่ศาลอาญาผู้พิพากษาออกนั่งบัลลังก์มีคำสั่งยกคำร้องไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายษิทราเบี้ยบังเกิดและนางปทิตตาเบี้ยบังเกิดภรรยาจำเลยคดีร่วมกับพวกฉ้อโกงและฟอกเงินน.ส.เสือ จตุพรอุบลเลิศหรือเจ๊อ้อยเศรษฐินีชาวไทยเคยถูกรางวัลยูโรมิลเลียนไมมิลเลียนเมื่อปี 2020 กว่า 157 ล้านยูโร หรือกว่า 5,700 ล้านบาทพนักงานอัยการคดีพิเศษยื่นฟ้องนายษิทรากับพว.รวม 7 คนต่อศาลอาญาเมื่อวันที่ 30 เมษายน 0.2568 คำสั่งยกคำร้องส่งผลให้นายษิทราและนางปทิตตาถูกคุมตัวส่งกลับเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและทัณฑสถานหญิงกลางทันหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาถูกคุมตัวมาไต่สวนคำร้องขอปล่อยชั่วคราว ระหว่างคุมตัวเจ้าหน้าที่คุมตัวนายษิทราและภรรยาได้เข้าสวมกอดกันก่อนที่จะเดินขึ้นมาที่ห้องพิจารณา 905 เพื่อรอฟังศาลไต่สวนคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวและได้เข้าสวมกอดลูกชาย3คนกับบรรดาญาติที่มารออยู่ก่อนแล้วนางปทิตาตัดผมสั้นร่างกายซูบผอมลงนั่งจับมือลูกๆและกอดกันตลอดเวลาขณะที่นายษิทราร่างกายซูบผอมลงมีสีหน้าค่อนข้างเครียดและได้ร้องขอต่อศาลขอไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าฟังการไต่สวน นายพินิจลักษณวิศิษฏ์ทนายความของนายษิทราและนายเรืองยศ ทรัพย์เงินทองทนายของนางสาวปทิตาให้สัมภาษณ์ว่าในชั้นนี้ศาลมีความเห็นว่าคดีนี้ยังมีไม่การสอบคำให้การซึ่งคำให้การศาลนัดสอบในวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ดังนั้นจึงไม่อนุญาตให้ประกันตัวซึ่งศาลอยากให้ขั้นตอนการสอบคำให้การเรียบร้อยก่อน ส่วนการยื่นประกันตัวขอดูรายละเอียดและคงไม่มีการอุทธรณ์คำสั่งในวันนี้ต้องรอให้เสร็จขบวนการทนายตั้มแจ้งว่ารอให้ยื่นประกันตัวใหม่ส่วนจะเป็นวันใดจะแจ้งมาอีกครั้งโดยในวันนี้มีการเตรียมหลักทรัพย์มาเป็นโฉนดที่ดินซึ่งมีการประเมินราคา 6 ล้านบาทซึ่งเป็นหลักทรัพย์ของทั้งสองคนคนละ 3 ล้านบาทในการยื่นประกันตัว ทั้งนี้หลังศาลมีคำสั่งเข้าใจว่าเป็นขั้นตอนหากยังไม่เสร็จการขั้นตอนการจะปล่อยตัวชั่วคราวจะต้องดูว่าในวันสอบคำให้การว่าผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรเท่าหากจำเลยคนใดคนหนึ่งหากให้การรับสารภาพก็เป็นเหตุให้ศาลไม่ต้องปล่อยตัวชั่วคราวแต่หากจำเลยปฏิเสธให้การที่จะต่อสู้กฎหมายก็จะได้รับการพิจารณาว่าจะได้รับการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยทนายตั้มและภรรยายังคงปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหา เมื่อวันที่ 1 กรัมพ. 0.2568 สภาทนายความได้มีมติลงโทษนายษิทราห้ามการเป็นทนายความ 3 ปีซึ่งเป็นอัตราสูงสุดไม่อาจทำหน้าที่เป็นทนายความได้กรณีกล่าวหาใช้คลิปคลุมถุงดำตบทรัพย์ผู้กำกับการ โจนอกจากนี้นายษิทรายังมีคดีมัญญาตรอคิวเร่งพิจารณาอีกนับ10เรื่องซึ่งแต่ละเรื่องล้วนแต่ข้อหาหนักและสามารถลบชื่อจากทะเบียนทนายความ